รางวัลซิงเกิลมัม โบว์ แวนดาถอยรถป้ายแดง เดินหน้าสู้เพื่อลูก ขอบคุณอาชีพหลัก สมัยนี้การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนับว่าเป็นเรื่องไม่ง่ายในชีวิตประจำวัน เพราะนอกจากจะต้องดูแลคุณภาพชีวิตแล้ว ยังต้องเข้าใจหัวใจของลูกที่รักอีกด้วย แต่ไม่ว่าจะเจออุปสรรค บทเรียนไหนๆ คุณแม่ทุกคนพร้อมที่สู้เพื่อลูก โดยล่าสุดนักแสดงสาวโบว์ แวนดาสหวงศ์ก็ได้ถอยรถป้ายแดงหรู ไว้ขับไปส่งลูกสาวน้องมะลิไปโรงเรียนหรือไปทำงาน ซึ่งเป็นเงินที่ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรง โดยโบว์ แวนดาได้โพสต์คลิปวิดีโอลงใน ติ๊กต็อก ทั้งยังแชร์ลงเพจ เฟซบุ๊ก เขียนแคปชั่นว่า รางวัลชีวิตคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ทำได้แค่นี้ก็เก่งแล้วแวนด้า เดินหน้าลุยต่อเพื่อลูก ลุย พร้อมแคปชั่นสู้ชีวิตว่า แค่นี้ก็เก่งแล้วแวนด้า ลุยต่อ พร้อมแคปชั่นเพิ่มเติมอีกว่า ขอบคุณอาชีพหลักที่รักมากนะคะ ท่ามกลางเสียงชื่นชมจากเหล่า เอฟ ซี แม่โบและน้องมะลิ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลามอาทิ สุดยอดค่ะคุณแม่คนเก่ง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ชื่นชมคุณโบมากค่ะ เป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสุดยอดดีใจด้วยค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ายินดีด้วยนะคะคุณแม่คนเก่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ